สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้เรามาทำเมนูต้มตะไคร้ปลาหมึกยัดไส้บอกเลยว่าแซ่บอร่อยจัดจ้านมากๆ ก่อนไปดูขั้นตอนการทำฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับครัวสนามด้วยนะครับ ขั้นตอนแรกเรามาหมักหมูกันเลยครับ จะใช้เป็นหมูบด 200 กรัมนะครับ ผงปรุงรสครึ่งช้อนชา น้ำตาลทรายครึ่งช้อนชา พริกไทยป่นครึ่งช้อนชา น้ำปลาครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วให้เรานวดคลุกเคล้าเข้ากันเลยครับ นวดหมูเข้ากันดีแล้วนะครับ นำหมูของเราใส่ถุงร้อนเลยนะครับ แล้วมัดให้แน่นนะครับ วิธีนี้จะทำให้ยัดไส้หมึกได้ง่ายๆนะครับ จะใช้หมึกกล้วยอยู่ที่ 5 ตัวนะครับ หมึกผมก็ล้างทำความสะอาดที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราบีบไส้หมูนะครับ ยัดเข้าไปที่ตัวหมึกให้แน่นๆเลยนะครับ บีบไส้หมูเข้าไปแล้วนะครับ ให้เราใช้ตะเกียบหรือใช้มือของเรานะครับ กดๆยัดๆไส้เข้าไปให้แน่นๆนะครับ ไส้แน่นแล้วนะครับ ให้เรานำหนวดหมึกมาปิดไว้ด้านบนแล้วใช้ไม้จิ้มฟันกัดไว้นะครับ หนวดหมึกจะได้ไม่หลุดนะครับ ยัดไส้ปลาหมึกเสร็จแล้วนะครับ นำมีดบั้งปลาหมึกเลยครับ บั้งปลาหมึกเสร็จแล้วนะครับ ให้เราพักไว้ก่อนแล้วไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลยครับ ตะไคร้ 4 ต้นนะครับ ให้เราซอยเลยครับ และตามด้วยหอมแดง 3 หัว ใบโหระพา 1 กำมือนะครับ เตรียมวัตถุดิบเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปทำต้มตะไคร้ปลาหมึกยัดไส้กันเลยครับเพื่อนๆ ตั้งกระทะนะครับ ใช้น้ำเปล่าอยู่ที่ 800 ml นะครับ แล้วตามด้วยตะไคร้ซอยหอมแดงซอยนะครับ เกลือป่น 1 ช้อนชา ให้เราใช้ไฟกลางในการต้มนะครับ เราจะรอให้น้ำเดือดและตะไคร้ของเราสุกหอมนะครับ ตอนนี้น้ำเดือดตะไคร้ของเราก็สุกหอมแล้วนะครับ ให้เราปรุงเครื่องเลยครับ น้ำปลา 3 ช้อนโต๊ะ น้ำมะขามเปียก 2 ช้อนโต๊ะ คนให้เข้ากันเล็กน้อยนะครับ และตามด้วยปลาหมึกยัดไส้ของเรานะครับ ใส่ลงไปเลยครับ ใส่ปลาหมึกลงไปแล้วไม่ต้องคนนะครับ เราจะรอให้ปลาหมึกของเราสุกเองนะครับ ระหว่างรอปลาหมึกสุกเราไปเตรียมพริกมะนาวกันเลยครับ พริกขี้หนูพริกจินดาแดงใส่ลงไปตามชอบเลยนะครับ แล้วก็ตำพอแหลกๆนะครับ ตำพริกแหลกแล้วนะครับ ให้เราใส่น้ำมะนาวลงไป 2 ช้อนโต๊ะ แช่พริกไว้เลยนะครับ พริกจะได้ไม่ดำนะครับ ปลาหมึกยัดไส้ของเราก็สุกแล้วนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ ให้เราใส่ใบโหระพาลงไปเลยครับ ให้เรากดใบโหระพาให้จมน้ำเลยครับ แล้วให้เราปิดเตาแก๊สเลยนะครับ ใส่พริกมะนาวลงไปเลยครับ คนๆยกๆให้เข้ากันเล็กน้อยนะครับ เสร็จแล้วลงจานจัดเสิร์ฟได้เลยครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะครับ เมนูต้มตะไคร้ปลาหมึกยัดไส้สูตรครัวสนาม สีสันสวยงามหน้าตาน่ารับทานมากเลยนะครับ เมนูนี้นะครับจะได้ความหอมของตะไคร้มีรสชาติที่แซ่บจัดจ้านหมึกนี่บอกเลยว่าไส้แน่นๆเลยนะครับ ยิ่งได้ซดน้ำร้อนๆบอกเลยว่าอร่อยโล่งคอมากๆ ถ้าเพื่อนๆชอบก็สามารถนำไปทำทานกันได้ในครอบครัวนะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน วันนี้สวัสดีครับ สุดยอดมากครับ เมนูนี้